องค์นี้จบได้เลยพระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชิน พิมพ์มีเข็มนิยมฟอร์มประกวดผิวกระจกใสๆ ขึ้นคอได้ไม่อายใครผิวแบบนี้ สภาพแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนัก กราบสวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ผมแอดมินช่องพระ ยี่สิบห้า ที เอส วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆนะครับ เป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด เดือนมีนาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาบ่ายสองโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านคงสบายดีนะครับ วันนี้แอดมินก็มีของหายากนะครับ นิยมนะครับ หลายเดือนเลยนะครับ กว่าแอดมินจะได้พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อชินพิมพ์มีเข็มที่สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้แบ่งบูชานะครับ โดยองค์นี้นะครับมาในรหัสนะครับ STWC หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ พิมพ์เข็มนิยม โดยพระของแอดมินนะครับที่นำเสนอจะมีราคาแล้วก็ส่วนลดนะครับที่เว็บไซต์ พระ ยี่สิบห้า ที เอส ดอท คอม นะครับ ถ้าเกิดเจอหลวงพ่อแสดงว่าพร้อมนิมนต์ แต่ถ้าเกิดหลวงพ่อไม่อยู่นะครับ แสดงว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนิมนต์ไปแล้วนะครับ Facebook พระ ยี่สิบห้า ที เอส นะครับ ไลน์ ไอ ดี พระ ยี่สิบห้า ที เอส เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด นัดรับนัดชมได้ที่บางแสนชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมหลวงพ่อองค์นี้กันดีกว่า แอดมินก็กว่าจะได้สวยๆแบบนี้เนี่ย ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับ ใครที่ได้ไปแอดมินต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สังเกตได้ว่ารัศมีนะครับที่วิ่งออกจากองค์พระนั้นละเอียดสวยงามนะครับ รัศมีที่วิ่งออกนะครับ ใสๆเลย เดี๋ยวลงกล้องเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นชัดมากขึ้นนะครับ โดยพิมพ์มีเข็มนั้นก็ตำหนิหลักก็คือตรงบริเวณใต้ฐานตรงนี้นะครับ จะมีเป็นเส้นนูนคล้ายเข็มนะครับ เดี๋ยวเราดูรวมๆกันก่อนนะครับ อันนี้ขอบตัดนะฮะ นี่คือด้านหลังนะครับ เป็นแบบหลังยันนูนนะครับ โดยบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีลักษณะเนื้อนูนนะครับ ก็เลยเรียกว่าหลังยันนูนขอบตัดด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่คุ้นชินกับพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ ไปดูตำหนิกันนะ พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อชินนะครับ ตำหนิแรกเลยนะครับ ก็คือบริเวณเข็มใต้ฐานบัวนะครับ จะมีลักษณะเรียวสวยเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ ตรงบริเวณเส้นรากผักชีนะครับ ข้อเท้าซ้ายด้านในนะครับ บริเวณแบบนี้นะครับ ตรงผ้าสังฆติเส้นล่างนะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ นะครับ เสยขึ้นแบบนี้ แล้วก็บริเวณตรงหัวไหล่ด้านซ้ายนะครับ จะมีขีดๆนะครับ เป็นคล้ายๆรากผักชี ซึ่งตำหนิแบบนี้นะครับของเก๊หรือของเทียบก็มีออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาโดยรวมนะครับ ทั้งขอบตัดแล้วก็ องค์พระนะครับ ลักษณะของรัศมีที่ละเอียดสวยแบบนี้นะครับ ของเก๊ยังทำไม่ได้ นะ ความสวย ความละเมียดของรัศมีนะครับ ของเก๊ยังทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ ลงกล้องให้เพื่อนๆได้ชมในระยะที่ใกล้ชิดนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็อยู่กับหลวงพ่อพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อชิน นะครับ พิมพ์เข็มนิยมนะครับ จะสังเกตได้ว่า หน้าตาของหลวงพ่อนั้น สวยนะครับ เพราะว่าโดยลักษณะของพระเนื้อชินนะครับ เป็นพิมพ์ที่วัสดุก็คือตะกั่วนะครับ บางทีก็มีบุบมีบี้บ้างนะครับ แต่องค์นี้เนี่ย ก็ถือว่าสวยนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ เบอร์หนึ่งของประเทศนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สวย นะครับ ไม่ได้บี้มากเกินไป ยังพอมีความ โด่งนูนอยู่บ้างนะครับ แล้วก็รัศมีนะฮะแบบนี้นะครับ ที่วิ่งเป็นเส้นละเอียดละเอียดแบบนี้ นะครับ องค์นี้มีตำหนิครบนะครับ แอดมินได้เช็คเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตรงหัวไหล่ ด้านซ้ายนะครับ ที่มีขีดเป็นรากผักชีนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่มาของ ชื่อพิมพ์นะครับ เข็มก็คือลักษณะเรียวยาวนูนสวยนะครับ ตรงข้อเท้าซ้ายก็จะมีเป็นขีดๆนะครับ แล้วก็ผ้าสังกตินะครับ ด้านล่างนี่ก็คือมีลักษณะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขอบตัดกัน ใกล้ๆนะครับ นี่นะครับขอบตัด นี่คือด้านหลังนะครับ ก็มีความ สะอาดสวยนะครับ เลี่ยมทองนี่คือจบเลยองค์เดียว เป็นองค์จบได้เลย นะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ สวยๆ สวยๆ สภาพแบบนี้มีมาเท่าไหร่ก็ ส่วนใหญ่จะไปไวนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมือใหญ่ๆ ระดับเซียนนะครับ อาจจะขึ้น หลักเกือบหมื่นนะครับ แต่แอดมินก็เป็นมือเล็กๆนะครับ ไม่ได้ องค์นี้ก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับ ใครมีกำลังเนี่ยพอเก็บได้นะครับ หลายปีภายภาคหน้านี่ก็มีแต่ราคาขึ้นนะครับ เพราะพิมพ์นี้ นิยมมากจริงๆ แล้วก็สภาพแบบนี้หลักร้อย หลักพันนะครับ จะเจอสักองค์หนึ่งนะครับ แอดมินว่าไม่ควร พลาดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินนะครับก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอรอขอลาไปพร้อมกับหลวงพ่อนะครับพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อชินพิมพ์มีเข็มนิยมนะครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ